กาบุรีนครนายกเมืองแห่งความอร่อยค่ะ
I'm holding on to something real. And I will never let go. I will never let go. We are.
ที่ไปนะครับความเป็นมาของโครงการในครั้งนี้ครับครูปาครับ
ค่ะสำหรับ
น้องบุรีทั้งหลายมา มารวมกัน แล้วก็คิดว่าเอ๊ะอยากอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งทั่วประเทศไทยเนี่ย เราจะจัดเป็นจิ๊กซอว์ในการวิ่งเพื่อเพื่อจะผิว ก็เลยมีโครงการคือวิ่งตามรอยพุทธเจ้าที่น้ำตกผิวเนี่ย อพอดีเป็นเส้นทางที่ท่านเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ดีท่านผู้ว่าและก็หน่วยงาน
สามนี้เราจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ทั้งคือเรามาอยู่เมืองนครนายก เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งเป็นลูกหลานของเมืองนครนายก เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรได้เพื่อกระตุ้นนครนายก องค์การบริหารส่วน ตำบลสาริกา จังหวัดนครนายก อุทยานแห่งชาติน้ำตกสาริกาค่าใช้จ่ายแล้วเราจะมอบให้ ตามรายชื่อที่แจ้งมานี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งสำหรับทุกระยะการวิ่งอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็รุ่นอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีรุ่น
บ่อทองบุรีคราวนี้จิ๊กซอว์มันจะต่อเป็นชิ้นเป็นชิ้น เป็นชิ้นจนครบหกหกชิ้น ที่ที่เคยคิดว่าคือนักวิ่งทั้งหลายว่าชาวไทยชาวได้ไปเห็นการท่องเที่ยวแต่ละเมืองไปซื้อของฝากก็เป็นการ
ปรบมือนะครับต้อนรับนะครับนักวิ่งของเราด้วยนะครับแบบก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองสาริกานะครับ และนี่คือเสื้อนะครับ
รักแทนเมืองนครนายกเมืองแห่งธรรมชาติอันงดงามค่ะ
และนี่คือระยะ ยี่สิบสอง
เสื้อสีส้มนะคะสื่อถึงพระปางหวานเมืองนครนายกค่ะ
ใช่แล้วนะครับเป็นของดีของขึ้นชื่อของ และแน่นอนครับนี่คือเสื้อฟิตครับสำหรับ
เสื้อตัวนี้นะคะหมายถึงว่าท่านคือสุดยอดของนักวิ่งผู้พิชิตระยะ
เราจะได้ชมกันนะครับทั้งเสื้อผู้ชายและเสื้อผู้หญิงนะครับถือว่าได้ดี ส่วนของชุดแฟนซีขอเสียงปรบมือด้วยครับ
บุรีนครนายกเมืองแห่งความอร่อยได้นะคะ
จะเห็นว่า โครงการ บุรีรัน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยซึ่ง ซึ่งซึ่งเป็นการ เขาเรียกว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้มาร่วมงานนะครับซึ่งระยะ
จริงนครนายกค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกค่ะ สำนักงานสื่อประชาสัมพันธ์ที่นะคะขอฝากสาริกาบุรีนครนายกเมืองแห่งความอร่อยไว้ในหัวใจของทุกท่านด้วยนะคะ